สื่อน้ำดีไม่คิดจะกล้าแฉออกทีวี เปิดบ้านแยม ฐปณีย์ ชีวิตนอกจอเป็นแม่ค้าขายอาหารใต้ วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน หกหก จากกรณีฐปณีย์ข่าวสามมิติ เปิดคลิปที่ประชุมผู้ถือหุ้นไอทีวี นาทีตอบคำถามยังเป็นสื่อหรือไม่ โดยพบว่าจากคำตอบว่าตอนนี้บริษัทยังไม่มีการดำเนินการใดๆครับ ก็รอผลคดีความให้สิ้นสุดก่อนนะครับ เมื่อลงในบันทึกการประชุมถูกบิดเบือนกลายเป็นปัจจุบันยังดำเนินกิจการอยู่ตามวัตถุประสงค์ของบริษัท และมีการส่งงบการเงินและยื่นแบบภาษีเงินได้นิติบุคคลตามปกติ ทำเอาโซเชียลแห่ชื่นชมความเป็นสื่อน้ำดี และการนำเสนอที่กล้านำเสนอออกสื่อ วันนี้เราจะพาไปส่องดูชีวิตหลังจอของสาวแยมกันค่ะ หลายคนได้รู้จักเธอในอีกบทบาทหนึ่งก็คือ เธอเป็นแม่ค้าขายอาหารใต้ที่ทำควบคู่ไปกับการทำงานข่าว สาเหตุที่แยม ฐปณีย์ผันตัวมาทำอาหารใต้ในครั้งนี้ มาจากความไม่แน่นอนในอาชีพนักข่าว ทำให้เธอต้องปรับตัวมองหาอาชีพอื่นๆ เพราะหากวันหนึ่งงานข่าวจะลดลง และเธอเองซึ่งเป็นเสาหลักของครอบครัว ก็ต้องวางแผนสร้างอาชีพเสริมที่อาจจะเป็นอาชีพหลักในอนาคตได้ และจากอาชีพเสริมที่คิดแค่ว่าจะสร้างรายได้ช่วยครอบครัว ในวันนี้กลายเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับเธอในแบบที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อน เพราะการขายอาหารใต้ทางช่องทางออนไลน์ที่ใช้ชื่อว่าบ้านพี่แยมที่ขายผ่านทางหน้าเพจ มีลูกค้าตอบรับดีเกินคาดฐปณีย์หรือคุณแยมได้เล่าว่าตนเองเป็นคนจังหวัดสงขลา การทำอาหารใต้อยู่ในสายเลือด ครอบครัวทำอาหารรับประทานกันเองมาตลอด ซึ่งทุกคนในครอบครัวทำอาหารใต้กันได้ทุกคน พอวันหนึ่งคิดว่าจะทำอีกอาชีพ ก็เลือกทำในสิ่งที่ตนเองและครอบครัวถนัด นั่นก็คือการเปิดร้านอาหารใต้ และได้คนในครอบครัวช่วยกันทำ เพราะเป็นอาชีพที่สามารถเลี้ยงดูทุกคนในครอบครัวได้